สร้างสะพาน
ได้เนี่ย
โอ้ยากยากถ้าเป่าขึ้นยากนะมึงจะนั่นบ่ต้องเนี่ย
ร้องอ่ะมันต้องร้องอ่ะเรียน
อย่าไปเห็น
โอ้ยากยากยากเจ้ากู
ง่ายจ้ะง่ายจ้ะ บอกมันมีอย่างน้อยเดียวนะมันง่ายอย่างไง
ถ้ามึงโต๊ะเนาะมึงก็เลยไม่
เออเริ่มไหมอ่ะ
โอ้เนาะ
เริ่มที่เขาโต๊ะอ่ะ
รอดูทีนี้ไหน
เอาเราดูมาอย่างวะ
กูจะปากปอนกูจะ
ปากเป่า
ปากมันจำ
รอรอดูมันง่ายหรอ โอ้มันยองยากยิ่งเลยเยี่ยม กูหาสักอย่างนะ
โอ้ยบ้านน้อง
ให้กูบอกเล่นมือเลยนะไอ้เหี้ย
กูก็จะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูสร้างเสาอ่ะเสาบนขึ้นนะ
สร้างเสามึงนี่นี่ร้อยฟ้าร้อยฟ้า
เฮ้ยมีสะพานด้วย
มีมีข้ามมันกระโดดอะ
มีสะพานเนี่ยแล้วก็ต่อยาว
ตั้งคาเลยตั้งคาเลยแล้วกระโดดข้ามเลย
อืม
เดี๋ยวกันนะมึงก็ยักก่อนนะเฮียน
มันต้องสูบก่อน
โอ้จะนี่กันลุกอ่ะ
ไม่ซัก เอานิ้วกดเอา
สูบสูบให้มันแบนแล้วก็เอาตั้งค่าขึ้น
โอ้ย กูตายอมมันนิดหน่อยไหน
กูสร้างมันหาหนีมันเล่น
กูอุตส่าห์บนนั้นแล้วเนี่ย เอาสูงสูง
ถึงนั้นน่ะ
ต่อแล้วตัวอีกับปะโท
จี้เลย
โอ้ย
นี่นี่ของกูเล่นนี่
กูเล่นอย่างนี้นะวะ
นี่นี่กูเล่นตรงนี้คือมันโต๊ะนี้แหละ
ชอบแปลงเนาะเดี๋ยวให้ท็อปมึงสูงกว่านี้กันนี่
โอ้ละนี่
กูเล่นใน สมัยนั้นเล่นยางเงาแล้ว
ของกูจ้อหูตรงนี้ด้วยมึง
แล้วสมัยนี้ก็สมัยนี้ต้องเงาว่ะ
โอ้เดี๋ยวไหนมันเจาะ
แต่จอหูนี่ไง
มันยากเลย
ก็ยากแง่ว
แง่ว่าปากเป่าใจเราดูแขนเจาะหูเจาะหูติ๊ก
ไอ้ท็อปมึงใจรอดูหรือปลา
ปาก
เอออยู่มานานเนี่ย
ปลากับกูที่กูใจเราดูด
เออกูใจปลา
แต่เจริญศิลป์กูก็เล่นดินน้ำมันนะ
เออ มึงเรียนกันมึงเรียนกระจอกมั้ง
กา
แต่ละมึง
ดูเอวขอดูเอวนะ
แม่น้ำเทน
เล่นมาเก็บ
โรงเรียนมีระดับนะ
เออ
จอ
เล่นมาเก็บกับ เป่าเอ้ยกับดีดรถ
มีหมดอ่ะอนุบาลแปลนี่
มันแปลมีหมดอ่ะตบใบยูคิป่าไป
เล่น โอ้วอดเปียงเปียงเปียง
เอ้มึง เนี่ย
ยากเลย
อันนี้บอกเกี่ยว
มีแสกดีไหม
มึงก็วนมันจะนี่เข้านี่วนออกวนออกจะนี่ก็ได้
แปลงแปลงตั้งอ้อมัน
กูสร้างเสาอ่ะ สร้างเสา
เออแปลงเออแปลงนั่นน่ะเออง่ายเลยง่ายเลย
ถ้าบอลแห่ง
ใหญ่ลำบอดใหญ่ลำใหญ่ลำก่อน
ไงน้ำเนี่ยฮะหรอ
ไม่ข้ามมันจะได้
เออไข่ข้ามได้ก็จริงเนาะ
มึงบ่แปลงเครื่องก่อนวะ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องร้องพอกันยาววงหมดเลย
ได้
ได้กะ ร้องอ่ะมันต้องร้องอ่ะ
กูดูไปให้กู
เนี่ย แฟนต้องสาวอะไร เกมขอน้องสาวเป็นแฟนแล้วครับ
โอ้
เฮ้ยอันนี้แปลงที่
ลงบ้างสิเท่านั้นมึง
มึงทำอะไรนะเห็น
คุย